จ้าบอโปนจ้ามาในมโหบายนอนในงานด้วยจ้าวันนี้เมนูของเราได้แก่ผักจ้าเมนูบ้านๆแต่ว่ารสชาติเนี่ยโอ้โห รู้รักสีเลยไฮโซ ก็ได้แก่ต้นหอมนะคะ ผักต้นแล้วก็กวางตุ้งซื้อเมื่อวานแล้วก็ฟักแฟงเขียว น้ำพริกปลาจ้าต่อมาก็บายบายบายแปลว่า ข้าวค่ะบายปะบอแปลว่าข้าวต้มจ้า อาหารเช้าค่ะ breakfast breakfast ของไทยบ้านบุหงานะคะ ถ้าอยากรู้คำว่าโฮบาย เอ้ยกินข้าวภาษาเขมรพูดว่ายังไงเรามาฟังกันเลยนะคะ โฮบายนี่ก็แปลว่าภาษาสุภาพนะคะท่านผู้ชมจ๋าแต่ถ้าพูดแบบโฮบายนี่ก็คือโฮบายภาษาสุภาพ แต่ถ้าพูดแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปก็คือว่าซีบาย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 โมเดอร์บาปนซีบายซีบายขอบคุณที่รับชมค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี